สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำสลัดฟักทองครีมชีสค่ะ มาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบหลักคือฟักทอง วันนี้กบใช้ฟักทองประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ลูกนะคะ ประมาณ สามร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ แล้วก็เบคอนใช้เบคอนเป็นชิ้นหนาแบบนี้นะคะ หอมหัวใหญ่ ปรุงรสด้วยมายองเนส เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ครีมชีส มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เอาเมล็ดฟักทองออกนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกฟักทองค่ะ หลังจากที่ปอกเปลือกฟักทองแล้วเราก็จะมาตัดฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เอาฟักทองที่หั่นไว้ใส่ลงไปในภาชนะที่สามารถเอาเข้าไมโครเวฟได้ วันนี้กบจะนึ่งฟักทองโดยการใช้ไมโครเวฟค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่สะดวกไม่มีไมโครเวฟก็สามารถใช้วิธีนึ่งธรรมดาได้เลยค่ะ แล้วเอากระดาษทิชชู่ทำครัว ชุบน้ำคลุมไว้บนฟักทองอีกทีนึง คลุมด้วยแรปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาฟักทองเข้าไมโครเวฟเวฟที่ หกร้อย วัตต์ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ ระหว่างที่รอฟักทองสุก เราก็จะมาหั่นหอมหัวใหญ่ให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ หั่นหอมหัวใหญ่เสร็จแล้ว ต่อไปก็มาหั่นเบคอน แล้วก็ครีมชีสให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเหมือนกันค่ะ การหั่นผักและเบคอนนะคะ ให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ จะทำให้สลัดมีรสสัมผัสที่ดีขึ้นค่ะ หั่นของทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เอาเบคอนใส่ลงไปในกระทะที่ใส่น้ำมันลงไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผัดเบคอนให้หอม เสร็จแล้วใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ผัดต่อไปให้หอมหัวใหญ่นิ่มนะคะ มีสีออกน้ำตาล เสร็จแล้วใส่น้ำลงไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดต่อจนน้ำที่ใส่ไปงวดลง เสร็จแล้วปิดแก๊สแล้วพักไว้ค่ะ เอาฟักทองออกมาจากไมโครเวฟเสร็จแล้ว ใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้ปลายแหลมนะคะ ลองจิ้มฟักทองดู ดูว่าฟักทองนิ่มหรือยัง ถ้าเกิดว่ายังแข็งอยู่ ให้เพิ่มเวลาเวฟนะคะ ประมาณ หนึ่ง นาทีหรือว่า สามสิบ วินาทีแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใช้ส้อมบดฟักทองให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ความหยาบของเนื้อฟักทองนะคะ แล้วแต่ชอบเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่มายองเนสลงไปค่ะ วันนี้เราจะปรุงรสไม่เยอะนะคะ จะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็มายองเนสแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าฟักทองมีความหวานมีความอร่อยอยู่แล้ว คนให้เข้ากัน แล้วเอาเบคอนแล้วก็หอมหัวใหญ่ที่เราผัดแล้วก็พักไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปคนพอให้เข้ากันพอค่ะ สุดท้ายใส่ครีมชีสลงไปค่ะ คนอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สลัดฟักทองครีมชีส ทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ที่สำคัญเครื่องปรุงไม่เยอะด้วย ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆ ที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ